ข้อนี้ก็เป็นการบวกลบเศษส่วนนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของตัวแปรนั่นเองที่เราจะตกใจนะครับ ข้อนี้ก็คือ a ส่วน b บวกกับ b ส่วน a เท่ากับเท่าไหร่ ทำได้หลายวิธี นะครับ <coughs> ถ้าเราจะหาคอนอแล้วแต่น้องนะครับ แล้วแต่เลย เราจะหาคอนอก็ได้ นะครับ หรือเราจะทำให้ส่วนมันเท่ากันก็ได้แล้วแต่นะครับ ข้อนี้พี่จะใช้หาการหาคอนอนะครับ ก็คือคอนอก็คือเอา2ตัวนี้คูณกันเป็น b คูณ a นะครับ ฝึกอันนี้ไว้ด้วยกันเพราะว่าการหาคอนอเนี่ยจะใช้บ่อยนะครับ b คูณ a ก็คือคอนอของมันนะครับ แล้วหลักการก็คือหนูเอา b มาหารตัวนี้นะครับ ได้ a เอา a เข้าไปคูณตัวนี้นะครับ เอาผลหารเข้าไปคูณตัวนี้ก็คือ a คูณ a เป็น a กำลังสอง เอา a บ้างนะครับ มาหารตัวนี้ได้ b b กลับไปคูณตัวนี้นะครับ ได้ b กำลังสองครับ จบ จัดรูปให้มันตรงหน่อย ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสอง อันนี้สลับที่ได้นะครับ เป็น ab ครับ เรียบร้อยเลย ง่ายเลยนะครับ ตอบข้อที่ 4 ครับผม เต็มๆเลยฮะ <coughs> ไม่ต้องคิดมากเลย แล้วแต่นะครับ หรือหนูจะเอา a คูณบนคูณล่างก็ได้นะครับ เอา a คูณบนคูณล่าง เอา b คูณบนคูณล่างก็ได้ แล้วแต่วิธีการ น้องจะเอา a คูณบนคูณล่าง หรือจะเอา b คูณบนคูณล่าง มันก็จะออกมาเท่ากันครับผม เพื่อจะให้ส่วนมันเท่ากัน ab ab นะครับ ข้างบนได้ a กำลังสอง b กำลังสอง แล้วแต่วิธีการนะครับ ก็ขอให้มันได้คำตอบออกมาเช่นเดียวกันนะครับ ตอบข้อที่ 4 ครับ ข้อนี้ถือว่าง่ายนะครับ ถ้าใครไปเรียนระดับมัธยมเนี่ย ถือว่าข้อนี้เป็นข้อที่หมูข้อหนึ่งเลยนะครับ <coughs> แต่ก็ไม่แน่นะครับ บางทีข้อสอบเขาออกมาแบบนี้ก็อย่าไปตกใจอย่าไปอะไรนะ ยากกับข้อสอบ มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ <coughs> ในข้อสอบจริงของเราที่เราค่อยๆคิด อย่างเรื่องของพวกเศษส่วนเนี่ย ข้อสอบเขาก็เป็นเรื่องที่เรียกว่ายอดฮิตเรื่องหนึ่งนะครับ ของการทำ เราก็ใช้ให้เป็นนะครับ ทำให้ถูกต้องมันก็ไม่มีอะไรยากในส่วนที่เราทำไม่ได้นะครับ ตอบข้อ 4 นะครับ ข้อนี้ให้ตรงเป๊ะเลยครับ เป็นตัวแปรนั่นเองอย่าตกใจนะครับ โอเคไหมครับ รีบผ่านนะฮะ <coughs> อันนี้มันไม่ยากพี่ผมเลยไปเร็วนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะไปแช่ <laughs> ไปทองอะไรที่มันยากๆไว้หน่อยนะครับ จะได้ ข้อนั้นนานนิดหนึ่งนะครับ <coughs> เอาละ ข้อต่อไปครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของเศษส่วนอีกแล้ว โอ้ เศษส่วนรู้สึกว่าชุดนี้เป็นชุดที่ฮิตนะ รู้สึกชุดนี้ฮิตมากนะเศษส่วน จงหาค่าของ1ส่วน x เดี๋ยว1ส่วน x ที่เราเอาหา x ก่อน x ก็คือ5ส่วน6บวกกับ1ส่วน3เป็นเรื่องเศษซ้อนนะครับ หารด้วย2ลบกับ7ส่วน8ลบกับ1ส่วน3ค่อยๆคิดทีละขั้นทีละตอน คือวิชาการเนี่ยมันไม่ค่อยยากหรอกครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจมันนะครับ แล้วก็ทำมันเป็น คิดข้างบนก่อน คิดตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ก็คลอนอเป็น6หรือหนูจะเอาตัว เอา3เอา2คูณบนคูณล่างตรงนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่เอานี้มาหานี่ได้5นะครับเพราะว่าอันนี้ได้1 1คูณกลับอันนี้หาได้2นะครับก็คูณกลับได้2ข้างบนได้7ส่วน6เก็บไว้ก่อนครับ เก็บมันเอาไว้ก่อนครับ ข้างล่างเราต้องคิดในวงเล็บตรงนี้ก่อนนะครับหนู ตัวนี้24ครับเป็นคอนอ8 3 24เอา8มาหารได้3 3คูณกลับได้21 3คูณ7 3มาหารได้8ฮะ8คูณ1ได้8ตรงนี้นะครับตรงนี้จะได้เท่ากับ13ส่วน24นะครับแล้วหนูก็เอามานะครับ ลบกับ2เอา2ตั้งนะฮะลบกับ13ส่วน24นะครับคอนอ24นะครับตรงนี้ได้48ลบ13ตรงนี้48เพราะว่าตรงนี้มันคือ1นะฮะมาหาร24ได้24คูณ2ได้48ลบกันนะครับจะเท่ากับ35ส่วน24นะครับ35ส่วนอะไรครับส่วน24เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน48ลบ13ได้เท่าไหร่นะครับ35นะครับลองอันนั้นคือ35ส่วน24 ได้ละเราเอา2ตัวนี้มาหารกัน นะครับงั้น x ก็คือ7ส่วน6หารด้วย35ส่วน24หารคือการกลับเศษเป็นส่วนนะครับกลับตัวนี้มาเป็น อีกตัวหนึ่งก็คือกลับตัวนี้เป็น24ส่วน35ตัดเลขนะครับตรงนี้ได้5ให้ได้4 6 4 24 7 5ตรงนี้ได้5ก็คือได้4ส่วน5แต่โจทย์ต้องการถามครับถาม1ส่วน x งั้น1ส่วน x ก็คือเอาตรงนี้มากลับอีกทีนะครับก็กลายเป็น5ส่วน4จบเลยฮะ5ส่วน4ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.25 นั่นเองนะครับ 1.250 ซึ่งก็คือตรงกับข้อ4ครับก็ค่อยๆทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ก็นี่อันนี้ทำแบบให้ดูแบบละเอียดยิบเลยนะฮะว่าแต่ละตัวคิดยังไงอันนี้คือข้างบน อันนี้คือข้างล่างนะครับอันนี้คือข้างบนอันนี้คือข้างล่างทั้งหมดนะครับรวมกันแล้วเอามาหารกันอีกทีหนึ่ง แล้วอย่าลืมตัวนี้นะครับตัวที่ได้ x ตัวนี้คือ4ส่วน5แต่เราต้องการ1ส่วน x ก็ต้องหมายถึงว่าตัวนี้คือการกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองครับจาก4ส่วน5จะกลายเป็น5ส่วน4นะครับแล้วก็หารเป็นทศนิยม ตอบข้อที่4ครับ โอเคนะครับก็ได้ไอเดียนะครับอีกข้อหนึ่งที่ สวยงามทีเดียวนะครับในการทำเชิญครับ
HighSpeed MathsCenter เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ